ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมีเงินเข้า Truemoney Wallet ฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูช่องทางการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับผมแอปใหม่ในส่วนของการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับแอปนี้นะครับผมเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปเนาะไม่สามารถใช้งานได้บนในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ลองค้นหาชื่อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับรูปแอปก็จะขึ้นไว้ให้เนาะหรือใครค้นหาไม่เจอนะครับก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมพอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยทางแอปนะครับผมไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับสามารถกดเริ่มต้นการเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ทางแอปเนี่ยเขาจะแนะนำให้เราถอนเงินทันทีเมื่อเราเล่นเกมนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะขึ้นในส่วนของรางวัลประจำวันนะครับตรงนี้เราสามารถกดรับรางวัลประจำวันได้นะครับจะเป็นในส่วนของเพชรเลยนะครับก็กดรับได้เลยเนาะโอเคนะครับผมก็ได้กดรับไปแล้วนะครับผมมันก็หายไปเนาะปกติเนี่ยมันจะเป็นโฆษณาขึ้นมานะครับตรงนี้มือถือผมอาจจะช้านะครับผมมันเลยไม่ขึ้นเนาะต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่น พอเรากดในส่วนของรูปเค้กตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เรากดตรงเมนูนะครับตามที่เขาแนะนำเลยนะก็ให้เรากดเข้าไปนะพอกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของการรับเงินรางวัลเริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอยู่ที่ 0.15 บาทนะครับก็ถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกรอกเบอร์นะครับ Truemoney Wallet ของเราลงไปในช่องนี้นะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับอย่ากรอกมั่วเด็ดขาดแล้วก็อย่ากรอกผิดด้วยนะครับถ้าคุณกรอกผิดหรือว่ากรอกมั่วไปเนี่ยเงินก็จะไม่เข้า Truemoney Wallet นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งว่าดูโฆษณามากขึ้นและถอนเงินมากขึ้นในวันพรุ่งนี้เนาะเราก็กดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราถอนเงินอีก 0.01 บาทนะครับผมกดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการติดโอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยเราสามารถกดเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะสำหรับการเล่นหรือว่าการถอนเงินครั้งแรกเนี่ยก็จะต้องรอประมาณ 5-10 นาทีนะครับเงินถึงจะเข้าในส่วนของบัญชี Wallet เนาะกากบาทปิดไปนะครับวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ให้เราซื้อในส่วนของไอศครีมนะครับมาแล้วก็จับรวมกันแบบนี้นะครับพอเรารวมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของเมนูต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการรับในส่วนของเงินด้วยนะครับเป็นเงินเหรียญทองเนาะที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับวิธีการกดรับเนี่ยเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม การกดรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอด้วยนะครับก็ให้เรากดรับไปนะครับโอเคนะครับผมถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยโฆษณามันไม่เด้งนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของแอดโฆษณาของทางแอปนะครับผมอันนี้เราก็กากบาทปิดไปเลยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับที่เราจะสามารถทำเงินได้นะครับผมก็ด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีลูกกระเป๋านะครับที่เป็นเพชรนะครับที่เอาไว้ใช้ในการแลกเพชรนะครับผมสำหรับเพชรเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมได้จากการเล่นเกมเลยนะครับในส่วนของเพชรเขาจะให้เราดูโฆษณาก่อนนะครับถึงเราจะได้รับเพชรเนาะขั้นต่ำในการใช้เพชรแลกเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5K หรือประมาณ 1,500 บาทในการแลกนะครับ100 เพชรเท่ากับ 1 บาทไทยนะครับผมแลกสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับผมก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราเนี่ยจะทำการแลกเงินเท่าไหร่นะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูที่2นะครับตรงนี้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเราก็สามารถไปเชิญเพื่อนเพื่อที่จะรับเงิน 1.5 บาทได้เลยนะครับต่อ1คนเนาะเราก็กดด้านล่างคำว่าเชิญนะครับการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเร็วขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ลองไปแนะนำดูนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคการแนะนำของเราเองนะครับว่าคุณเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับผมการแนะนำเพื่อนนะครับก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องแนะนำเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราสามารถแนะนำใครก็ได้นะครับผมตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line Instagram นะครับ YouTube TikTok นะครับผมเราก็สามารถไปทำการแนะนำได้นะครับผมอยู่ที่เราจะทำหรือว่าไม่ทำเท่านั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะต่อไปนะครับเมนูนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการรับเงินทุกวันนะครับผมเราก็สามารถกดรับเงินทุกวันได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับถอนเงินได้เลยทุกวันเมื่อเราเข้าใช้งานแอปนะครับในส่วนของการเล่นเราก็ซื้อแล้วก็เอามารวมกันแบบนี้นะครับผมนี่ฮะรวมกันแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของเมนูถัดไปนะครับเป็นในส่วนของอาหารถัดไปนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอในส่วนของโฆษณานะครับผมมันโหลดอยู่นะเห็นไหมมันโหลดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดดูแล้วมันเด้งนะครับก็คือมันไม่มีโฆษณาขึ้นนะครับก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าแอดโฆษณาตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับมันเป็นที่แอปนะไม่ใช่เป็นที่เรานะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเราก็ซื้ออาหารนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับนี่ครับกดซื้อได้เลยนะกดซื้อได้เลยนะครับพอมันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภารกิจการรับเงินฟรีนะครับผมอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับมีระยะให้เราทำเนี่ยระยะเวลาในการทำเนี่ยอยู่ที่ 7 วันนะครับแล้วก็ภารกิจในแต่ละวันเนี่ยก็ให้เราเล่นเกมนะครับตามเวลาที่เขากำหนดแล้วก็ดูโฆษณานะครับตามที่เวลาเขากำหนดเนาะจะยากตรงวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 นะครับก็คือวันที่ 6 แนะนำเพื่อน 2 คนนะครับดูแอดโฆษณา 130 ครั้งนะครับวันที่7นะครับดูโฆษณา 2,000 ครั้งแนะนำเพื่อน 200 คนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ทำเลยนะในส่วนของภารกิจของค่ายนี้เลยนะครับทุกแอปนะครับที่มีภารกิจ 1,500 บาทตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ทำนะครับเพราะว่าทำแล้วไม่รู้ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นค่าเงินที่เยอะมากนะครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์การถอนเงินนะครับจากการแนะนำเพื่อนเนาะผมได้ถอนไปประมาณ 180 กว่าบาทเนี่ยมันก็ยังไม่จ่ายเลยนะครับ180เนี่ยไม่จ่ายนะถ้าประมาณสัก100ถ้วนเนี่ยก็จ่ายอยู่นะครับผมซึ่งการถอนเงินเยอะๆนะครับผมมันเยอะเกินนะครับมันเลยไม่จ่ายนี่ผมไม่รู้ว่ามันใช้กฎเกณฑ์อะไรในส่วนของการทำตรงนี้นะครับผมว่าจ่ายหรือว่าไม่จ่ายถ้าเราถอนเงินเยอะตรงนี้นะครับผมก็ลองเล่นดูได้นะครับแอปนี้ก็เป็นการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของวงล้อเสี่ยงโชคนะครับหมุนเพื่อที่จะลุ้นรับเงินและก็เพชรนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะหมดตอนไหนนะครับไม่รู้ว่าการจ่ายเงินตรงนี้เนี่ยจะมีอีกนานหรือเปล่านะครับเราก็สามารถทำได้ตอนนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ไปก็สามารถเข้าไปทำกันได้เนาะยังไงถ้าใครชอบการหาเงินฟรี Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ